นี่มาให้อาหารไก่ครับ ห้ำผสมน้ำ เรื่องง่ายๆครับมีแต่ห้ำเท่านั้นล่ะไม่ต้องมีหัวอาหารยาก ให้กินใส่ละให้กินในกรงคุณบอก
บ่เหลียวเออในกรงนั่นก็ให้ ไก่น้อย ในกรง มันจะไม่เหยียบกัน นั่นคู่นั่นยังงามนั่น นี่ พ่อ นั่นคู่นั่นซื้อมา 3,000 นั่น ไก่ละ
อันนั้นบ่ปล่อยตินั่นปล่อยบ่ได้บ่หั่นหน่อย
ทางบ่ทันปล่อย ทางบ่ปล่อย นั่นละ โอ้ยไก่มัดจากกรุงเทพ พอมันเลยมาจากกรุงเทพ เออ ซื้อมาใหม่น่ะ
เขาบอกว่าหั่นไปให้อยู่ด้วย
ไก่
เดี๋ยวใส่หยังไปบ่มีเวลาเอาไปไหม
ท่านไปไส
เขาสั่งซื้อแล้ว คู่ละ500ไหม มันไปดอกมันอย่างไรมาเอา
ไผคู่ละ500
อยู่นี่ใส่น่ะ
คู่ละ1,000พุ่น
บักกัน น้ำบักปี บักกัน
มันใหญ่หรอแม่ว่าสิเอาไปเต้หน่อยบ่มีเวลา
ลูกบักเหลี่ยมมาสิไปซื้อ
มาเอา อันนี้มันก็ท่านไปขายหรอกมันใหญ่แล้ว
500คู่ละ500ละมันเว้ย500กูบ่ขายดอกพุ่นนะ
อ๋อคือบ่ไปเกี่ยวพุ่นนี่มองมัน
เกี่ยวพุ่นก่อนปะ เนี่ยครับนำไปเบิ่งเพิ่นเจียไก่ เจียไก่แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
นี่ได้บักไหลไหมนี่ได้บักไล่ไหม
เนี่ยครับ กุ๊ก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 เบิ่งครับเบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นเจียไก่ อันนี้มีแต่ไก่น้อยเท่านั้นเด้ครับเข้าไปกินได้ไก่ใหญ่หมดสิทธิ์ ให้เฉพาะไก่นอกเอ้ยไก่น้อย เนี่ยครับไก่น้อยๆสิเข้าไปกินได้ แต่ว่าไก่ใหญ่ก็อยู่บริเวณข้างนอกห้ามเข้าข้างใน คันบ่เฮ็ดจังซี่ไก่นี่มันสิ ไก่น้อยมันสิบ่ค่อยอิ่มครับมันกินบ่ค่อยอิ่ม เฮ้ย เนี่ยครับเลี้ยงไก่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านไก่น้อยเขาไปกินข้างใน ไก่ใหญ่กินอยู่ข้างนอก ทำให้ไก่น้อยน่ะมันอิ่ม หลายอยู่เลยครับแต่ว่ามันตายไปหลาย เนี่ยครับ ฝากอยู่กับนี่ เอาเป็นคนพแลนหนี ก็แล้วแต่ละคุณครับห่านน้อย นี่ห่านใหญ่ เนี่ยครับไก่น้อยอิ่มละ เอาสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้นะครับเนาะ เนี่ยครับไก่มันตายหลายครับ มันเป็นโรคตายหลายเสียดายอยู่บ่เป็นหยัง แค่นี้นะครับเนาะมื้อนี้สวัสดีครับ